สวัสดีครับ ร้านตามสั่งต่อตูครับ เมนูตามใจลูกค้ามาอีกแล้วครับผม ลูกค้าบอกว่าพี่ตูทอดปลาให้หน่อย ต่อตูจัดให้เลยครับ พร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆครับ เป็นปลาตะเพียนไข่นะครับ ก่อนอื่นผมก็เอามาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เอามาหมักด้วยน้ำปลาแล้วก็ชูรสนะครับ แล้วก็ผมก็มาเตรียมกระเทียมเตรียมน้ำพริกนะครับพริกก็ไม่มีอะไรมากครับ มีพริกสดแล้วก็กระเทียมแล้วก็ผงนัวแล้วก็น้ำตาลน้ำปลาแค่นั้นครับ นี่เรียบร้อยครับไปไปทอดปลากันเลย ผมก็จะเริ่มเจียวกระเทียมก่อนนะครับ นี่จังหวะนี้ทอดกระเทียมเสร็จแล้วก็จะทอดปลา ตะเพียนไข่ลงไปครับ นะครับโอ้น่ากินมากๆเลยครับไข่เต็มท้องปูรูปีรี่เลยครับเรียบร้อยแล้วครับเหลียงอุ้ยหุยเลยครับก็มาวางนี่ครับ เตรียมใส่กล่องพร้อมให้ลูกค้ามารับที่ร้านครับผมนี่ครับโรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับใครอยากให้ทำเมนูอะไรเชิญปรึกษาพ่อค้าได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
หมุน ไหนดูน้ำจิ้มหน่อยครับ โอ้โหครับ